นายธนพงษ์ดีอ้อม ชื่อเล่นอาร์ม ปัจจุบันเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนอนุบาลกัลยาประสิทธิ์ อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ เกิดเมื่อวันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หมู่ เก้า บ้านเดื่อพัฒนา ตำบลตานี อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ เป็นบุตรของนายวรวุฒิดีอ้อม และนางไพจิตรดีอ้อม มีพี่น้องร่วมบิดามารดาสองคนคือ หนึ่ง นางสาววรธิดาดีอ้อม และนายธนพงษ์ดีอ้อม ด้านคุณลักษณะพื้นฐานที่สำคัญ เด็กชายธนพงษ์ดีอ้อม มีคุณลักษณะพื้นฐานดีเยี่ยม ทั้งห้าองค์ประกอบสำคัญของเยาวชน โดยมีคุณลักษณะเด่นในด้านต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง การศึกษาเล่าเรียน เป็นผู้มีความรู้ ความขยันหมั่นเพียร และมีความใฝ่รู้ใฝ่เรียน สามารถถ่ายทอดความรู้ และนำทักษะต่างๆ ไปใช้คิดวิเคราะห์ พิจารณากระบวนการคิด จนกระทั่งมีผลการเรียนในระดับดีเยี่ยม มีผลงานดีเด่นด้านวิชาการ จนสามารถสร้างชื่อเสียงให้ตนเองและโรงเรียน สอง การมีทักษะในการจัดการและการทำงาน เป็นผู้มีความสามารถตัดสินใจสร้างงาน และวางแผนระบบการทำงาน สามารถทำงานเป็นกลุ่ม และทำงานร่วมกับผู้อื่นได้เป็นอย่างดี สาม สุขภาพอนามัย เด็กชายธนพงษ์ดีอ้อม เป็นผู้ที่มีร่างกายสุขภาพแข็งแรง สมบูรณ์ตามวัย มีสุขภาพจิต สุขนิสัยที่ดี และสุภาพอ่อนน้อม สี่ ความประพฤติ เด็กชายธนพงศ์ดีอ้อม เป็นผู้มีความประพฤติเรียบร้อย มีคุณธรรม จริยธรรม และมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อครูบาอาจารย์ และเพื่อนๆในโรงเรียน มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายเป็นอย่างดี ห้า การอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม และสิ่งแวดล้อม เด็กชายธนพงศ์ดีอ้อม เป็นผู้ที่มีความภาคภูมิใจในศิลปวัฒนธรรมไทย สามารถเล่นดนตรีไทย เข้าร่วมกิจกรรม เนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ตลอดจนประเพณีต่างๆ ผลงานดีเด่น เด็กชายธนพงศ์ดีอ้อม นอกจากจะเป็นนักเรียนที่มีคุณลักษณะพื้นฐานที่สำคัญครบถ้วน ตามที่เยาวชนไทยพึงมี ยังเป็นนักเรียนที่มีกิจกรรม และผลงานดีเด่นมากมาย